สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการแปลงเลขฐานสองเป็นฐานสิบนะครับ การแปลงเลขฐานสองเป็นฐานสิบวิธีการก็คือการกำหนดค่าประจำหลักเริ่มจากขวาสุดหลักหน่วยให้เป็นค่าเป็นยี่สิบยกกำลังศูนย์หรือหนึ่งหลักถัดมาทางซ้ายให้ค่าเป็นสองยกกำลังหนึ่งหรือสองหลักถัดไปอีกให้ค่าเป็นสองยกกำลังสองหรือสี่และเพิ่มกำลังของสองไปเรื่อยๆตามลำดับ คูณค่าประจำหลักนำนำค่าประจำหลักแต่ละหลักของเลขฐานสองมาคูณกับค่าประจำหลักของมันบวกผลลัพธ์ทั้งหมดนำผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณในแต่ละหลักมารวมกันจะได้ค่าเลขฐานสิบครับ การแปลงเลขฐานสองเป็นฐานสิบนะครับ ตัวอย่างแปลงหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ฐานสองเป็นฐานสิบนะครับ เราจะนำเลขฐานสองเนี่ยมาเทียบกับค่าประจำหลักของเลขฐานสิบนะครับ ก็คือหนึ่งสองสี่แปดไม่สิครับต้องพูดว่านำมาเทียบกับค่าประจำหลักของเลขฐานสองก็คือหนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง หกสิบสี่โดยเราจะนำตัวเลขนี้มาบวกกันเราจึงจะได้เลขฐานสิบนะครับ เช่นข้อนี้นะครับก็คือการนำเราก็จะนำหนึ่งมาตั้งนะครับก็คือหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เราก็นำมาเทียบกันนะครับ เราจะนำห้าหนึ่งสองบวกสองห้าหกบวกหนึ่งสองแปดไม่บวกครับขอโทษครับบวกหกสิบสี่บวกสี่บวกสองเราจะได้สามเราจะได้แปดสามแปดฐานสิบนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ทุกท่านตั้งใจฟังครับผม